สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะขับรถไปซื้อของที่ร้าน Asian Market แล้วหลังจากนั้นก็จะไปดูของที่ร้านมือสองนะคะ ชื่อว่าร้าน Goodwill ใครที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะจะรู้จักร้าน Goodwill เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเป็นร้านสินค้ามือสองที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ เพราะว่ามีสินค้าให้เลือกหลากหลาย วันนี้อุณหภูมิร้อนจัดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ตอนนี้ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ เวลาประมาณเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูจนจบคลิปวิดีโอนะคะ แล้วจะรู้ว่าวันนี้ซื้ออะไรจากร้าน Goodwill กลับมาบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราแวะที่ Goodwill ร้านปกติก่อนนะคะ ที่เขาขายสินค้าตามป้ายนะคะ แล้วพอดีว่าไปเจอคนที่เขาช้อปปิ้งอยู่ใน Goodwill เขาบอกว่ามันจะมีร้านอีกร้านหนึ่งก็คือ Goodwill Outlet นะคะ เขาจะขายสินค้าโดยการชั่งน้ำหนัก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก Goodwill ร้านแรกที่เราไปดูนะคะ เราก็เลยขับรถไปที่ Goodwill Outlet แล้วก็ซื้อได้สินค้ามานะคะ สามสี่ อย่างนะคะ ก็วันนี้จ่ายไปที่ Goodwill Outlet นะคะ จ่ายไปทั้งหมด เจ็ด เหรียญ เดี๋ยวเพื่อนๆดูให้จบคลิปนะคะว่า เจ็ด เหรียญได้อะไรบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะอืม อ่า ค่ะ โอเค